วันนี้เราอยู่กับชุดเครื่องเสียงสายชิลโดนใจกระทัดรัดในราคา 15,900 บาท ส่งฟรี
เมื่อกี้ส่งฟรีส่งไปไหนครับผม
ส่งฟรีทั่วประเทศไทยค่ะ
ใช่เลยชุดนี้ครับราคา 15,900 บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านสำหรับตัวนี้ ชุดนี้พิเศษมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านตู้เบสเราก็จัดให้เป็น 15 นิ้วที่ใช้บาสำหรับตู้เบสตัวนี้ ถือว่าที่เด็ดเลยเบส 15 นิ้วไปเลย จบเลยสำหรับชุดนี้2คูณ2แต่ว่าเสียงกลางเราก็จัดเป็น 8 นิ้วสำหรับชุดนี้พร้อมด้วยแหลมเล็กอีกหนึ่งตัวสำหรับใช้บา
มันต่างอะไรกับ 12 นิ้วคะ ตัว 8 นิ้วเนี่ย
มันก็ต่างเยอะพอสมควรครับ ใครต้องการความชัดความละมุนของเสียง เปิดเบาแล้วดัง พูดเบาแล้วดัง แนะนำ8 นิ้ว จะดีกว่าเพราะว่ามันเล็ก แต่ถ้าใครชอบความแรงก็ต้องเป็น 12 นิ้ว แต่ 12 นิ้วก็เสียก็คืออะไร เวลาเปิดเบาได้บางความถี่มันจะไม่ได้ยิน เพราะว่าวอยมันจะขยับไม่แรง แต่นี้กระดาษมันเบา เปิดเบาก็ขยับแล้วสำหรับตัวนี้คุ้มมาก ชุดนี้ 8 นิ้วกลางใสเบสแน่น สุดยอดอยู่แล้วตัวนี้ ต่อมาใช่ไหมชุดนี้ก็ยังมีอุปกรณ์หนึ่งอุปกรณ์ต้องไปด้วยนะเจ๊ชบา มีตู้อย่างเดียวมันไม่ดังนะครับ เราจะมี power mix ตัวนี้ไปด้วย 1 ตัวสำหรับตัวนี้ มีแต่ตู้มันไม่ดังนะ ต้องมีตัวนี้ไปด้วยนะเจ๊ชบา
ตัวนี้ไม่มี power แยกเหรอคะ
ไม่มีครับ ชุดนี้เป็น power mix ในตัวสำหรับตัวนี้ แต่ถ้าใครต้องการความแรงอีกเจ๊ชบาก็สามารถซื้อ power เพิ่มได้
สามารถเพิ่มได้
ตู้เท่าเดิมแต่ได้เสียงเยอะเพิ่มขึ้นนะเจ๊ชบา เพราะว่า power mix ตัวนี้กำลังขับที่ข้าง 150 วัตต์เอง แต่ถ้าเราเอา power ไปขับกำลังวัตต์ขับที่ 600-700 วัตต์ลำโพงก็ทำงานได้ดีมากขึ้น ดังมากขึ้นตามงบตามราคา แต่ชุดนี้มันดีไงใช่ไหมรู้ไหมคือ 1 เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานไม่เป็นเลย เอาตัวนี้ไปเสียบปลั๊กไฟสายลำโพงเข้าก็ดังเลย ไม่ยุ่งยาก ถ้าเรามี power ต้องจาก mix ไป power จาก power ไปหาตู้อุปกรณ์อะไรอย่างเข้ามาผสมแล้วทำให้การใช้งานมันยากมากขึ้น แต่ตัวนี้เราจัดให้ครบทุกอย่างใน mix ตัวนี้เลยเป็นตัวนี้มีครบทุกอย่างเหมือนเดิมใช่ไหมไม่เป็นระบบเอฟเฟกก็ยังมีมาให้แล้ว power mix ตัวนี้มีเอฟเฟกในตัวแล้วนะสบายเลยในการร้องเพลง อย่างเจชบาเสียงไม่ดี มันทำให้เจชบาเสียงดีได้เลยตัวนี้
ว้าว
ถือว่าประสิทธิภาพเขาสูงมากสำหรับ mix ตัวนี้พร้อมด้วยฟังก์ชัน EQ มาใหม่เห็นไหมนี่ EQ มาใหม่แต่ก่อน EQ แค่ตัวเดียวตัวนี้จัด EQ มา 2 ตัว เราสามารถทำ mix เป็น cross ได้เลย โดยใช้ข้าง R เป็นเบสข้าง L เป็นกลาง แล้วก็สามารถปรับแต่ง EQ ได้เลย แต่ก็เสียอย่างเดียวด้วยไหมเจ๊บาถ้าทำอย่างเงี้ยข้อหนึ่งคืออะไร
ยังไงคะ
เสียงดนตรีจะไม่ครบ ถ้าใครอยากฟังแบบชิลเปิดเบาก็สามารถเป็นสตูดิโอได้ แต่ถ้าใครแบบออกกลางทุ่งนี่ครับเน้นเลยต้องข้างหนึ่งเป็นเบสข้างหนึ่งเป็นกลางก็ได้ จะให้ลำโพงทำงานตรงความถี่มันจะดีมากขึ้นสำหรับตัวนี้
ตัวนี้แถมไมค์ด้วยไหมคะเนี่ย
ตัวนี้ก็แถมมาอีก 1 ตัวไปด้วยสำหรับชุดนี้กับราคา 15,900 บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านสำหรับชุดนี้
ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4อันนี้เป็นเสียงไมค์นะคะ จากชุดเครื่องเสียงชุดนี้ เป็นไงบ้างคะพร้อมไหม คุณพี่คะอย่าเล่นค่ะคุณพี่ตีมือเลย ลูกค้าท่านใดต้องการฟังเสียงแล้วไปฟังกันเลยนะคะ ว่าเสียงจะเพราะอย่างที่คุณพี่เขาโมหรือเปล่า
หนึ่งผลงานเพลงจัดให้ตามคำขอครับ ป้า เฮ้ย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  เชิญเฮ้ยเฮ้ เอาฮันนี้เอาอย่างเอาบอกเป็นลูกไผ่น้องขึ้นมาสวยแท่ละนางมางามแท่ละน้องแท่ละน้องละมีแฟนเราไปมีเราไปละมีแฟนเราไปเอาไว้คนรอสักอายเอาบอกมักบอกเอาไม่เอาเป่าผิวขาวๆสูงยาวอาลาดปานโคบานว่าเป็นตาอ่อนซ้อนคันมันเห็นอันก็ยังละออ
เต้นสมันเลยนะเจ๊ชบาเป็นไงครับมันไหมครับท่าน
มันค่ะชอบ
ขนาดฟังหลังตู้ยังขนาดนั้นเลยนะเจ๊ชบาน่าจะเต้นหน้าตู้บ้างเมื่อกี้เนี่ย
จริงค่ะ เต้นบนตู้ได้ไหมคะ
โอ้น่าจะได้อยู่นะครับผมสำหรับเต้นบนตู้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับผมชุดนี้
15,900 บาทส่งฟรีทั่วประเทศไทยค่ะ
ถือว่าชุดนี้คุ้มมากสำหรับลูกค้าที่อยู่ทางไกลครับผมอยู่บ้านไกลไม่มีเวลามาบริษัทของเราครับแล้วก็มีสินค้าดีๆไปเสิร์ฟถึงมือท่านถึงบ้านท่านเลยชุดนี้เบส15 นิ้ว bandpass ครับรับรองว่าได้เสียงที่มีพลังมากขึ้นพลังเบสความแข็งความนุ่มลึกมาบทเจชบาชุดนี้เปิดได้ทุกแนวเพลงแดนสตริงดูหนังมาบทสำหรับตัวนี้พร้อมด้วยกลาง8นิ้วได้ความคมชัดของเสียงเวลาพูดไม่รู้สึกว่าสบายคอมากขึ้นครับไม่ต้องตะโกนสำหรับตัวนี้ตอบโจทย์มาแน่นอนพร้อมด้วย Power Mix ไปด้วย1ตัวมีระบบ EQ 2 ชั้นแยก power เป็น cross เลยสำหรับชุดนี้พร้อมด้วยแถมไมค์ไปอีก1ตัวสำหรับตัวนี้ครับถือว่าคุ้มมากราคาแค่ 15,900 บาทเท่านั้นสั่งซื้อที่ไหนได้เจ๊ชบานะครับผม
สั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook บริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดหรืออีกหนึ่งช่องทาง Shopee และ Lazada สำหรับวันนี้น้องชบาและคุณพี่เอกอย่าลืมนะคะโลกนี้มันไม่ได้สวยเหมือนเรา ว้าวแล้วก็ไป